วัดจำศีลนั่งสมาธิภาวนา รับใช้พระเจ้าพระสงฆ์ นั่นนะคำภาวนาทุกปีทุกปีก็ว่าอย่างนั้นนะ ขอให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์รับใช้ในเทศกาลเข้าพรรษาต้องการสิ่งหนึ่งอันใด ขาดตกบกพร่องสิ่งหนึ่งอันใดขอรับใช้ตลอดเทศกาลนะนั่นแหละคำว่าภาวนาตนให้พระเจ้าพระสงฆ์ได้ใช้ จะถือโอกาสได้อยู่วัดปฏิบัติธรรม นี่อยากให้เน้นหนักจุดนี้จึงได้บอกว่าอยู่เสมอว่าไม่ได้ดีใจกับอามิสบูชาอยากได้คนมาภาคปฏิบัติบูชา อยากให้นำไปยึดถือเพื่อเป็นเยี่ยงอย่างของลูกของหลานต่อไป สมัยทุกวันนี้ผู้จะแนะนำสั่งสอนในทางที่ถูกต้องหายาก เพราะว่าไม่ได้ปฏิบัติแล้วจะเอาอะไรมาสอน นะ <coughs> พระพุทธเจ้าก็เตือนไว้แล้วบอกไว้แล้วฝึกตนดีก่อนจึงฝึกผู้อื่น ฝึกตนได้แล้วจึงฝึกผู้อื่นสอนตนได้แล้วจึงสอนผู้อื่น สอนผู้อื่นมันสอนง่าย บอกง่ายแต่บอกตนเองสอนตนเองมันยิ่งยากนะ ถ้าไม่พิจารณาให้ละเอียดแยบคายแล้วก็ เมาแต่สอนผู้อื่นนั่นแหละ มีปัญหาก็เพราะคนเราไปเตือนคนอื่นไปมองคนอื่นไม่ได้มองตนเอง นั่นพระพุทธเจ้าจึงตีลงไปตีลงไปสอนให้พระภิกษุสงฆ์อย่าไปตำหนิคนอื่นตำหนิตนเองตีตนเองตีตนเองฆ่าตนเองนี่ฆ่ากิเลสในตนเองนี่ ถ้าดีแล้วมาเกิดทำไมพระพุทธเจ้า สอนสัตว์โลกขนสัตว์โลกเข้าสู่ปรินิพพานไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่เมล็ดดินเมล็ดทรายในมหาสมุทรยังสู้พระพุทธเจ้าขนสัตว์โลกไปไม่ได้นะที่นี่เรามันเป็นอะไรอยู่ที่ไหน นั่น ก็ว่าเกิดตายเกิดตายอยู่ในโลกไม่ได้เจอธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าสักทีกว่าจะได้มาเกิดแล้วทำไมไม่เชื่อที่นี่ ถ้าเชื่อทำไมไม่ทำ อยากให้ กี้เข้าไปกี้เข้าไปถามกิเลสเถียงกิเลสเนี่ย ถ้าเราไม่เถียงกิเลสอยู่นี่ก็แพ้อยู่เรื่อยล่ำไป โอ้จะไปเสียใจภายหลังคือเสียชีวิตแล้วโอ้ย เมาแต่มัวเมาเพิดเพลินแต่เยอะแต่ย่านบ่หูจักวัดจักว่าบ่หูจักศีลจักธรรม บ่หูจักวันศีลวันพระบ่หูจักละจักถอน อยากไปสู่ ภูมิสูงสูงมนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกก็ไปบ่ได้แล้ว คุณธรรมคุณศีลคุณธรรมของโตบ่มี ถ้าเรามีคุณศีลคุณธรรมแล้วบ่มีแนวสิกันได้แล้ว นั่นพญายมพิบาลพญาอิหยังมากันก็บ่ได้แล้วเฮ็ดเต็มเปี่ยมแล้วพญายมพิบาลก็ต้อง เคารพผู้ถือศีลหาเด้ สิไปเบรกผู้ถือศีลหาได้ตินั่นเบรกได้แต่ผู้บ่มีศีลหาในตัวนั่นแหล้ว ไปไม่ได้ภูมิของเจ้าอยู่ทางต่ำเต้าลงไปทางพี่ นั่นไม่ควรเท่า <coughs> อาบเหล็กอาบทองอาบเผาละเหล็กเผาทองแดงจึงคืงจี้ไว้โดนแล้ว เราเธอจำทำบาปทำกรรมจะได้ไปไม่ได้แล้ว กลับไปก่อน นี่จึงได้เตือนว่าเสียใจที่สุดคือ นั่น <coughs> ตอนเราเสียชีวิตเราจะเห็นใจ ตอนเรายังมีชีวิตอยู่เราไม่เห็นใจเพราะเราไม่ดูใจเพราะเราไม่รักษาใจ ไปดูแต่ร่างกายไปแต่งแต่ร่างกายหาความสุขให้แต่ร่างกายแต่มันเป็นไปไม่ได้เพราะความสุขมันอยู่ที่ใจ ถ้าใจสงบแล้วก็มีความสุข นั่นพระพุทธเจ้าจึงได้เตือนว่าบอกว่าสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีนี่ มาทำทานก็ให้มันมีความสงบมากๆนั่นแหละจะได้บุญเยอะไม่ใช่ขนสิ่งขนของมาให้เป็นภาระได้ใช่บ้างไม่ใช่บ้างไปดูหลอดไฟเต็มปวกขึ้นเต็มไปหมดอยู่ทางกุฏิ เป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์ดูสิ ความหรูหราความฟุ่มเฟือยมันเจ็บไม่ไหวมันไม่มีที่เก็บ นั่น ถ้ามีสติปัญญาจริงๆด้วยการทำทานก็ให้กลั่นกรองน้อย ค่านิยมแบบผิดๆเพี้ยนๆทำมาเคยทำมาเคยทำมาเคยทำมาไม่มีเหตุผล แล้วก็ไม่ใช่ปฏิปทาของพระพุทธเจ้า มีปฏิปทาเฉพาะ คนเสกสรรปัญญามาขาย สมัยก่อนเทียนเล็กๆต่อไปก็มาเทียนเล่มใหญ่ๆต่อไปเดี๋ยวนี้เป็นรถๆนั่นแหละ ทำไปแข่งกัน เห็นไหมล่ะทำกันเห่อกันเห่อกันยังทำได้นะ แต่ทำสิ่งอื่นทำไม่ได้นั่งให้จิตสงบทำให้จิตนิ่งทำไม่ได้ถ้าเครื่องยั่วยวนกวนกิเลสมัวเมาเพลิดเพลินทะเยอทะยาน สร้างต้นดอกพึ่งสร้างต้นเทียนแข่งกัน กว่าจะเป็นอะไรต่ออะไรดูเป็นรถ2 คัน3 คัน คิดเป็นจตุปัจจัยเท่าไหร่เท่าไหร่แล้ว ถ้าเอาจดปัจจัยส่วนนั้นมารวมกันไว้รวมกันไว้นั่น พระเจ้าพระสงฆ์หรือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะไปช่วยเหลือที่ไหนที่ไหนก็ให้พระองค์ท่านลงไปสิ โดยเฉพาะวันสำคัญไป <coughs> ดอกไม้อะไรไปบูชาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันอะไรนั่น <coughs> นั่น ไปลงพระปรามิไทย มีแต่ตัวดอกไม้ตัวอะไรทำไมไม่เอาของจริงไปให้พระองค์ ที่ใช้จ่ายของพระองค์มากกว่าญาติโยมเสียด้วยนะ ส่งเสริมมูลนิธิโน่นส่งเสริมมูลนิธินี่ สอนส่งเสริมคนยากคนจนช่วยเหลือคนยากคนจนส่งเหลือประชาชนอย่างโน้นอย่างนี้ก็ไปจากประชาชนเอาไปให้พระองค์แต่เวลาเอาไปให้มีแต่ของปลอม ของจริงทำไมไม่เอาไปให้ท่านสนอกสนใจภาค ทำทานจริงๆนี่ อยากให้มีสติอยากให้มีปัญญาใช้ให้สิ่งที่เป็นประโยชน์ ทำอะไรลงไปให้คำนึงถึงของได้อย่าคำนึงถึงของเสีย นะถ้าเอาไปใช้ได้เป็นประโยชน์ก็ได้ถ้าเอาไปทำทานไว้แล้วไม่ได้เป็นประโยชน์ก็แปลว่าของเสีย ไม่ได้ผล นั่นถ้าเป็นปัจจัยละเอาไปช่วยเหลือที่โน่นไปช่วยเหลือที่นี่อย่างพระเจ้าพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาเจ้าก็มีโรง มูลนิธิ นั่นของหลวงปู่ใหญ่ก็ยังมีอยู่ปีนี้หลวงพ่อก็ให้ ไปช่วย1 ล้านมูลนิธิของหลวงปู่มั่นตั้งเอาไว้อยู่ที่มหาลัยขอนแก่น ซึ่งพ่อแม่หลวงปู่ก็ไปพักอยู่นั่นปี2 ปีอยู่ จะได้จตุปัจจัยมาจากไหนที่มาช่วยเหลือถ้าไม่ต่อเอาไว้ เอาไปขายธูปไถ่เทียนขายดอกไม้ก็ไปขายไม่ได้นะพระ แต่เวลามาขอก็พระครูบาอาจารย์วัดโน่นวัดนี่วัดโน่นวัดนี่ ช่วยเหลือหน่อยเพราะวัดโน่นวัดนี่ก็มาโรงพยาบาลเยอะแยะ เวลาไปแล้วก็ไปขอฟรีขอฟรี นะ ถ้าเราไม่ไปส่งเสริมจุดนี้จะเอายังไงที่นี่พระจะมาได้จากไหนถ้าญาติโยมไม่ส่งเสริม นี่ <coughs> ส่งเสริมก็ส่งเสริมผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนที่เราเห็นกันเคยเตือนกันอยู่นี่เตือนเอาไว้ให้พิจารณานะไม่ใช่พูดให้ทำตามนะ หรือจะจับหลวงพ่อไปตักชักไล่ไต่ถามลองดูก็ได้เอาหลักธรรมหลักพระวินัยมาว่าถ้าหากว่าหลวงพ่อแสดงความผิดศีลผิดธรรมต่อญาติต่อโยม <coughs> เพราะพูดตามหลักเหตุผลก็ไม่กลัวผิดกลัวถูก เอาเหตุผลมาพูดสู่กันฟังหลักเหตุผลมันเป็นอย่างนั้น ที่มีปัญหาอยู่ก็เพราะคนทำตามอำนาจใจของตนเองนะ เราก็ได้ยินข่าวกันอยู่พระเวียนเทียนเขาต้มขนมขายเดี๋ยวนี้ก็มาได้ยินว่าเวียนเทียนขายสบงจีวรเข้าไปอีกแล้ว เห็นไหมล่ะทำสังฆทานเข้าไปวัดก็ โยมโยมจะทำสังฆทานไหมโยมโยมบูชาดอกไม้นะวันอาสาฬหบูชา ดอกไม้กำหนึ่งเท่าไหร่ธูปเทียนกำหนึ่งเท่าไหร่โยมโยมนู่นเหรอมีที่จำหน่ายอยู่ นั่นบอกไหมล่ะนั่งสมาธิภาวนา บอกก็จุดธูปจุดเทียนเวียนเทียนนะโยม ได้อะไรที่นี่เวียนเทียนได้แต่ความวุ่นวาย ดีไม่ดีก็ไปถูกผึ้งอยู่บนยอดโบสถ์ลงมาตอดคนอีก อย่างที่เคยพูดให้ฟังอยู่นั่น วิสาขาโลกมารวมอยู่ประเทศไทย วัดไหนก็จุดธูปจุดเทียนเหม็นคุ้งไปหมดผึ้งอยู่บน ยอดโบสถ์แตกลงมาตอดคน หามเข้าโรงพยาบาลเท่าไหร่ ทำอยู่ธูปเทียนอยู่ที่นิ้วมือของเราก็พาเดินกำหนดลงไปเดินกำหนดลงไปที่ ถ้าจุดธูปจุดเทียนใจมันไปหาธูปหาเทียนแล้วทีนี้ ดีไม่ดีก็ไปจุดกันหยดใส่กันอีกหาที่ปักไม่ได้อีกทะเลาะกันอีก ไม่ที่นู่นไม่ที่นี่เป็นแถวกันวุ่นวายนั่นแหละที่ทำกันโดยไม่คำนึงถึงเหตุถึงผลคนก็เลยไปเชื่อโอ้วัดโน่นก็ทำวัดนี่ก็ทำไม่ย้อนไปถึงพระพุทธเจ้าพาทำไหม พ่อแม่ครูบาอาจารย์เคยพาทำไหม นั่น ช่วยกันเน้นหนักภาคปฏิบัติ ถ้าเราไม่ช่วยกันเผยแผ่ไม่ช่วยกันปฏิบัติจะไปคอยใครอีก รุ่นหลานลูกหลังเขาก็ไม่เคยทำไม่เห็นผู้คนไหนพาทำเขาก็ทำตามใจไปอีกนั่น จะเจริญก็พุทธบริษัทสี่พระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าจะเศร้าหมองจะหมดก็คือไปจากพุทธบริษัทสี่ภิกษุสมณเณรอุบาสกอุบาสิกาภิกษุคือพระสมณเณรก็คือเณรภิกษุณีหมดไปแล้ว สมัยก่อนก็พระภิกษุสงฆ์ภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา พวกสี่เหล่ารักษาเอาไว้ก็เป็นไปเพื่อความเจริญ อุบาสกคือผู้ชายอุบาสิกาก็คือผู้หญิง ถ้าหากทุกคนทุกคนเน้นหนักภาคปฏิบัติตามหลักเหตุผลก็จะเจริญ ในครอบครัวก็เจริญในบ้านของเราก็เจริญในประเทศของเราก็เจริญ ที่นี่ส่วนมากมันไม่เป็นอย่างนั้นทำแต่สิ่งที่ ถูกใจของตนเองสิ่งที่ถูกต้องไม่ค่อยทำเพราะอะไรเพราะไม่ได้มีเวลากลั่นกรอง นี่แปลว่าได้ยินข่าวข่าวไม่กลั่นกรอง ถ้าไม่กลั่นกรองก็ไม่ถูกต้อง โดยเฉพาะวันนี้เราก็มีโอกาสดี ได้มีพิธีกรรม อาสาฬหบูชา ก็ได้เน้นภาคปฏิบัติ ไม่ได้เน้นดอกไม้ธูปเทียน และก็สัมมาคารวะในคุณพระรัตนตรัย แล้วโดยเฉพาะวันอาสาฬหบูชาก็คือวันของพระพุทธเจ้าได้มี พระสามพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เกิดขึ้นในโลกในวันนี้ ก็เรียกว่าวันอาสาฬหบูชา อัญญาสิวัตโพโกนทัญโยนั่นนะเป็นวันอัน โยโกนทัญญะ เข้ามาขออุปสมบทกับพระพุทธเจ้าเพราะลงศีลลงธรรมกับพระพุทธเจ้าว่าเชื่อว่าพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้จริงแต่ก่อนไม่เชื่อว่าพระพุทธเจ้าจะได้ตรัสรู้นะ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าทั้ง เบื่อหน่าย คลายศรัทธาจากปฏิปทาของพระพุทธเจ้าไปเสียด้วยนะ เพราะเริ่มแรกที่สุดพระพุทธเจ้าไม่ได้ฉันจังหันไม่ได้ฉันอาหาร มีแต่เน้นหนักภาคปฏิบัติพอพระพุทธเจ้าไปเสวยฉันภัตตาหารแล้วก็ไปเกิดความเบื่อหน่าย ว่าพระพุทธเจ้าเดินผิดทางเดินผิดทางพอพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้มาแนะนำสั่งสอน ได้รู้ธรรมโอ้ธรรมคำนี้เราไม่เคยได้ยิน นะพระพุทธเจ้ามาพูดคำนี้คำนี้นั่น ก็เลยเกิดความเลื่อมใสเนี่ยนะได้เกิดเป็นพระภิกษุสงฆ์เกิดขึ้นมาในโลกก็คือวันนี้ <coughs> ครบสามพระรัตนตรัยคือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เราก็ได้สามมาคารวะพระรัตนตรัยคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ตลอดทั้งพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ตลอดทั้งพระเถระมหาเถระก็มารวมกันสัมมาคารวะเพื่อในการประพฤติปฏิบัติธรรมไม่เป็นไปเพื่อความสะดวกเรียบร้อยราบรื่นดีงามไม่ได้ข้องจิตข้องใจถ้าเราไม่ได้สัมมาคารวะเราก็ข้องจิตข้องใจเพราะความเป็นอยู่ของฆราวาสญาติโยมมันคลุกคลีอยู่กับรักโลภโกรธหลง คิดได้ก็ดีคิดไม่ได้ก็ดีก็มารวมกันสัมมาคารวะวันที่จะเข้าพรรษา นี่อย่างเราทำมาอย่างนี้แล้วก็อีกประการหนึ่งก็ได้ถวายผ้าจำนำพรรษาซึ่งเป็นผ้าของพระพุทธเจ้าทรงอนุญาต ให้ญาติให้โยม ได้เก็บหอมรอมริบสมัยก่อนมันอดมันอยาก9 บ้าน 10 บ้าน 10 หลังจึงได้ผ้าผืนหนึ่งแต่ทุกวันนี้พระ10 รูปบ้านหลังเดียวก็เหมาเอาหมดเหมาหมดก็เลยเป็นของมากเกินไป นี่ถ้าหากมีสติปัญญาก็ปีต่อต่อไปก็ผ่อนลงไปผ่อนลงไปแทนที่จะได้10 ผืนก็เอาผืนเดียว <coughs> อย่างนี้ แยกเอาสิ่งที่เป็นประโยชน์จะไป ใช้อีก แบ่งไว้ปันเอาไว้ก็ยังจะดีอยู่นี่ไม่ใช่ว่ามากเท่าไหร่ก็ขนไปให้มากเท่าไหร่ก็ขนไปให้แล้วก็ไปหรูหราฟุ่มเฟือยกันเป็นเสีย แต่ก็แปลว่าทำทานไม่มีเหตุผลไม่มีปัญญา นี่เพราะฉะนั้นการทำทุกสิ่งทุกอย่างก็สมบูรณ์ดีอยู่แต่ยังขาดใจยังไม่อิ่มใจก็คือภาคปฏิบัติบูชาจึงขอฝากไว้ให้ทุกคนทุกคนปีนี้ให้เน้นหนักภาคปฏิบัติบูชา เข้าวัดเข้าวามาแล้วหาสถานที่นั่งไม่ต้องไปคุกคีไม่ต้องไปดูพระเจ้าพระสงฆ์ให้วุ่นให้ยุ่ง วางสิ่งวางของผู้มีหน้าที่รับประเคนก็รับประเคนไปหน้าที่รับประเคนไปเราก็หน้าที่เข้ามานั่งสมาธิเข้ามานั่งทำบุญต่างคนต่างทำอย่างนี้มันก็จะเป็นไปเพื่อความสงบเรียบร้อยราบรื่นดีงามเป็นอุบาสกอุบาสิกาในพุทธศาสนารักษาไว้ที่ดีประเพณีที่ดีธรรมเนียมที่ดีคนอื่นคนไกลที่ไหนที่ไหนมาเห็นก็จะเกิดศรัทธาเลื่อมใส นั่นแสดงออกซึ่งความสัมมาคารวะถ้าต่างคนต่างคุยกันก็เหมือนโรงลิเกทำไมจึงเอาวัดวาอารามมาเปรียบเทียบใส่โรงลิเกก็คนแสดงออกจากนั้นก็มาเปรียบเทียบเพื่อให้คนถึงใจ แล้ว งดเว้นจากความอึกทึกคึกโครม ให้แสดงความเคารพนอบน้อมในสถานที่ที่เป็นสิริมงคล สมัยโบราณว่าโรงธรรมนะไม่ใช่ว่าโรงทานโรงฉันอย่างนั้นอย่างนี้นะ นี่คำโบราณถูกต้องนะโรงธรรมโรงปฏิบัติธรรม นั่นไม่ใช่ของคนหนึ่งคนเดียว คนโน้นก็มีศรัทธาคนนั้นก็มีศรัทธามา นั่นน้ำใจของคนหลั่งไหลเข้ามาหลั่งไหลเข้ามา บูชาศีลบูชาธรรมเราจะมาทำสุ่มสี่สุ่มห้าไม่มีความเคารพยำเกรงก็เป็นบาปเป็นกรรม อยู่ที่วัดต้องรู้จักคำว่าวัดมันเป็นอย่างนี้อยู่ทางบ้านมันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง นะเพราะฉะนั้นการเตือนตัวเองรักษาตัวเองให้รู้จักที่สูงที่ต่ำที่สมควรและไม่สมควรจุดนี้นะเป็นการฝึกจิตฝึกใจดูจิตดูใจรักษาจิตใจ ด้วยอำนาจบุญกุศลออกตนญาติโยมทั้งใกล้ทั้งไกลลูกหลานก็ดี มารวมกันทำทานก็ดีมารวมกันทำบุญก็ดี <coughs> บุญกุศลส่วนนี้บุญกุศลของคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ปฏิบัติมาแล้วก็ดีก็จงมารวมกันเป็นบุญเป็นกุศลจงปกป้องปกปักรักษาออกตนญาติโยมลูกหลานผู้มีจิตศรัทธาให้มีความสุขความเจริญเจริญในธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ให้มีดวงตาโดยเห็นศีลเห็นธรรมในภพชาตินี้เถิด